สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาพูดถึงสรรพคุณทางสมุนไพรของเห็ดขมยูคา หรือว่าเห็ดผึ้งขมนะคะ สรรพคุณทางสมุนไพร พบว่าเห็ดยูคาเป็นเห็ดที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำกว่าเห็ดกินได้อื่นๆ โดยมีอัตราคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีไขมันต่ำซึ่งเป็นลักษณะทั่วไปของเห็ดกินได้ มีโปรตีนที่ค่อนข้างสูง และยังมีไฟเบอร์ ด้วยคุณสมบัติข้างต้นของเห็ดขมยูคา จึงเป็นที่เหมาะสม เป็นเห็ดที่เหมาะสมในการรับประทานสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก ไฟเบอร์ที่สูงช่วยลดอาการท้องผูก ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ช่วยลดคอเลสเตอรอลน้ำตาลในเลือด นอกจากนี้เห็ดขมยังได้รับความนิยมสูง ในการนำมาประกอบอาหาร เช่น แกงใส่หน่อไม้ หรือว่าทำก้อยเห็ดขม หรือต้มจิ้มน้ำพริก โดยต้มประมาณสองครั้ง และเช็ดน้ำออกประมาณนี้ค่ะ เทน้ำทิ้งให้ความขมลดลง ค่ะ บางคนก็นำมาแกงใส่กะทิประมาณนี้ค่ะ จบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ